เนี่ยครับเสือหลวงพ่อวงอย่างที่ผมบอกครับ
ครับ
อันนี้เป็นบล็อกนิยม
อือฮึ
เอาง่ายๆว่าเสือหลวงพ่อวงเนี่ยสร้างทั้งหมด สามหมื่นเจ็ดพัน กว่ากว่าตัวนะ
ครับ
สร้าง สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าตัวแยกเป็นบล็อกเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เขาแยกเล่นกันเมื่อก่อนเขาไม่ได้แยกเล่นนะครับ
เหรอ
คนสมัยก่อนๆนี่เขาก็ไม่ได้แยกเล่นจะบล็อกอะไรบล็อกอะไรขอให้แท้ไว้ก่อน
ครับ
แต่สมัยนี้เขาจะแยกมาเป็นแปดบล็อกเขาบอกนะแต่ผมก็ไม่ได้เล่นถึงแปดบล็อกหรอกผมก็จะเล่นบล็อกหูจุดบล็อกแก้มปะหูจุดบล็อกคอปาดอะไรพวกนี้ครับก็
อืมครับ อ่าฮะ ครับ ครับ สวัสดีครับผมสอนอพระเครื่องนะครับวันนี้จะพามาชมเครื่องรางของขลัง ของ หลวงพ่อวงนะครับเป็นเสือรุ่นหกนะครับ ที่ร้านเหน่งแอนเน็กนะครับวันนี้นะครับ ได้ข่าวว่าได้มาใหม่นะสวยมากๆเลยครับสวยแชมป์นะครับ ไปชมกับผมนะครับว่าเสือรุ่นนี้เนี่ยมีเอกลักษณ์แบบไหนและสวยจริงตามที่ได้ข่าวมาหรือเปล่านะครับติดตามชมในคลิปนี้นะครับ ครับมาถึงร้านเหน่งแอนเน็กแล้วนะครับเดี๋ยวไปขอชมพระเครื่องที่เขานัดไว้นะครับว่าจะให้เราชมนะครับ ตอนนี้ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ อ้าวเจอผู้บังคับบัญชีของพี่เหน่งนะครับนี่ครับพี่อุนะครับสวัสดีครับพี่อุ
สวัสดีค่ะ
พี่เหน่งอยู่ไหมครับ
อยู่ค่ะ
แล้ววันนี้ พี่เหน่งจะนำพระ มาให้ท่านผู้ชม ในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel ชม ได้มาใหม่เยอะเลยใช่ไหม
เยอะเลยค่ะ หลายองค์เลยค่ะ
ละ
ชมได้เลยวันนี้พี่เน่งพี่เน่งอยู่ค่ะอยู่อยู่ค่ะ
ละ ชมได้นะ อยู่นะ ตามให้หน่อยตามให้หน่อย
เตรียมพร้อมรอ Sornor Channel เลยค่ะ
นี่ครับ
พี่เน่ง
นี่ครับดูสิ นี่ครับเขาเตรียมรอแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะพี่เน่ง
อ๋อมาแล้วสอนอชาแนล
นี่เขาเตรียมรอแล้วครับเตรียมรอไว้แล้วนะครับเนี่ย โอ้ มาแล้วครับเจอแล้วครับเจ้าของร้านมาแล้ว
สวัสดีครับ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 ท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เหน่ง
Sornor Channel สวัสดีครับคุณสนิท
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ได้ข่าวว่ามีของดีของสวย
ครับของสวยวันนี้
มาให้ชมนะ
ได้มาหลายชิ้นอยู่ได้มาหลาย
ตามที่ส่งมาให้ชมก่อนแล้วใช่ไหม
ต้อง ต้องใช่ใช่ใช่วันนี้ได้มาสวยมากๆเลยครับ
โอ้โห ที่อยากชมก็คือเสือหลวงพ่อวงนี่แหละ
นี่เลยครับเสือหลวงพ่อวงเนี่ยครับ
นี่ครับ
แม่
โอ้โห
นี่แหละครับเสือหลวงพ่อวงวัดปริวาสนะครับ
ครับ เนี่ยนะ
เป็นรุ่นหก
ครับ
นะฮะเป็นเสือรุ่นหกที่หลวงพ่อท่านบอกว่ารุ่นหกจบปริญญานี่ <laughs> รุ่นหกจบปริญญาครับหมายถึงว่า
<laughs> นะ
การที่จบปริญญาเนี่ยหลวงพ่อท่านบอกว่าท่านจบสำเร็จแล้วนึกออกไหมฮะหมายถึงว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขลังมาก
อ๋อครับ ครับ
สร้างจำนวนสามหมื่นกว่ากว่าตัวนะสร้างหมื่นสามหมื่นกว่าตัวนะแต่หาสวยๆแบบนี้เนี่ย
สวยมากเลย อืมอืม ครับ
โอ้โหหายากมาก
นี่ถือว่าแชมป์เลยนะเนี่ย
สวยว่าถือว่าแชมป์เลยครับเพราะว่าเป็นผิวนาคเลยครับเป็นผิวพิงโกเลยครับเป็นผิวพิงโกเลย
ออกแนวนาคเลยนะเนี่ยเออครับ อือหือ
เนี่ยครับเป็นผิวพิงโกสวยมากครับองค์ตัวนี้สวยมากสวยมากๆเลยครับเนี่ยลองดูหน้าท่านลองดูหน้าเสือดูนะครับสวยมาก
นะครับ ครับ โอ้โห
แล้วหลวงพ่อวงท่านเนี่ยนะท่านถือว่าเป็นศิษย์ ของสายหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยครับหรือว่าวัดคลองด่านเราเนี่ยแหละนะ
ครับ
คือพูดง่ายๆท่านเรียนสายนี้มาเลยท่านเรียนจากหลวงพ่อปานมาเลยแล้วท่านก็
ครับ
พอพอสิ้นท่านหลวงพ่อปานเสร็จปุ๊บ
ครับ
หลวงพ่อท่านก็มีเจตนาอยากจะสร้างเสือแบบหลวงพ่อปาน
ครับ
อาจารย์ท่านแต่ท่านจะทำเป็นโลหะ
อืม
อ่าท่านจะทำเป็นโลหะ
หลวงพ่อวงนี่คือวัดปริวาสถูกไหม
วัดปริวาสครับวัดปริวาสครับวัดปริวาสความสามารถของท่านนี้ถือว่าทุกคนนี่นะ
ครับ นี่ ครับ
เรื่องเสือรุ่นหกเนี่ยเป็นรุ่นที่ประสบการณ์มากที่สุดเลย
ครับ ครับ
มีแต่คนล่ำลือกันถ้าเรื่องเหนียวเรื่องเรื่องเหนียวเรื่องตีรันฟันแทงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนี่ก็ไม่ธรรมดานะ
อืม ครับ ครับ
เสือท่านนี้ถือว่าไม่ธรรมดาครับถือว่าไม่ธรรมดา
สวยมากๆเลยนะท่านผู้ชม
เนื้อเงินหายากตอนนี้เนื้อเงินเล่นกันถึงเป็นล้านนะตัวหนึ่ง
ครับ นี่โอ้โหสวยสวยมากๆเลยนะเนี่ย
ตัวหนึ่งเล่นกันเป็นล้านนะครับตัวหนึ่งเล่นกันมาสวยมากครับสวยมาก
นี่นะ
เนี่ยครับเสือหลวงพ่อวงอย่างที่ผมบอกครับ
ครับ
อันนี้เป็นบล็อกนิยม
อือฮึ
เอาง่ายๆว่าเสือหลวงพ่อวงเนี่ยสร้างทั้งหมด สามหมื่นเจ็ดพัน กว่ากว่าตัวนะ
ครับ
สร้าง สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าตัวแยกเป็นบล็อกเนี่ยตอนนี้เขาแยกเล่นกันเมื่อก่อนเขาไม่ได้แยกเล่นนะครับ
ครับ เหรอ
คนสมัยก่อนๆนี่เขาก็ไม่ได้แยกเล่นจะบล็อกอะไรบล็อกอะไรขอให้แท้ไว้ก่อน
ครับ
แต่สมัยนี้เขาจะแยกมาเป็นแปดบล็อกเขาบอกนะแต่ผมก็ไม่ได้เล่นถึงแปดบล็อกหรอกผมก็จะเล่นบล็อกหูจุดบล็อกแก้มปะหูจุดบล็อกคอปาดอะไรพวกนี้ครับก็จะเป็นที่นิยมที่นิยมที่เล่นกันมาก
อืมครับ อ่าฮะ ครับ ครับ อือฮึ ครับ
ในในสายของหลวงของหลวงพ่อวงท่านเสือท่านนะฮะ
เขาเนื้อโลหะนี่ส่วนใหญ่ เขามีกี่เนื้อรุ่นเนี้ย
มีสองเนื้อครับมีแค่เนื้อเงินเนื้อเงินแค่สามสิบเก้าตัวเอง
ครับ โอ้
แพงมากตัวเป็นล้านครับตัวเป็นล้านตัวหนึ่งเป็นล้านครับตัวเป็นล้านแต่ถามว่าถ้าเป็นบล็อกนิยมเนี่ยตอนนี้แล้วสวยๆแบบนี้นะ
นะอืมครับ ครับ ครับ
ยังไงก็ต้องมีสามยังไงก็ต้องมีสี่หมื่น ยังไงก็ต้องมีคนซื้อครับสามหมื่นสี่หมื่นนี่มีคนซื้อเลยอย่างที่ผมบอก
อืม ครับ และสวยแบบนี้นี่
โอ้โหหายากครับไม่ค่อยได้เจอครับไม่ค่อยได้เจอ
ได้ข่าวที่ได้มานี่เลี่ยมพลาสติกกันน้ำมาใช่
พลาสติกกันน้ำติดตัวเสือมาเลย
ไม่สัมผัสมือเลยเนาะ
ไม่สัมผัสมือเลยครูพูดง่ายว่าเสือตัวนี้ทำได้มาจากวัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เลี่ยมเลย
เขาเลี่ยมเลยนะ
แล้วเลี่ยมเก่าโบราณเลยแม่เสียดายผมไปแกะพลาสติกออกแล้วไม่งั้นจะได้เห็นพลาสติกแล้วว่าเก่าขนาดไหนหลายหลายหลายสิบปีเลย
ครับ เออ คือถ้าสัมผัสมือสีจะไม่เป็นแบบนี้นะผิวนะ
ใช่ครับจำโหนี่ครับเนี่ยแหละเป็นอย่างนี้แหละครับ
โลหะถ้าสัมผัสอากาศแล้วโดนสัม่ผัสเหงื่อของมนุษย์เนี่ยก็จะ
ใช ใช่ครับ
สถานะก็จะเปลี่ยนนะ
นี่เป็นสีนาคเลยนะครับเนี่ยครับ
นี่ออกแนวพิงโกเลยนะครับเนี่ย
เนี่ยเนี่ยครับท่านผู้ชมดูเลยครับเป็นสีนาคเลยครับเนี่ยครับ
โอ้โหสวยมาก
เป็น pink gold เลยครับตัวจริงนี่จะเป็น pink gold เลย
ๆครับ
และพวกนี้จะเล่นง่ายครับเป็นมาตรฐานครับดูพวกรอยตัด
ครับ รอยตัดนะนะ
นะฮะพวกรอยตัดที่ก้นเนี่ย
ครับ
มันจะมีมันจะมีพูดง่ายๆว่ามีทางรถไฟเขาเรียกทางรถไฟจะมีแง่ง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 ของมันไว้พูดง่ายๆดูง่าย
ครับ แง่ๆเป็นซี่ ครับ
และเล่นง่ายจบง่ายครับ
ครับ
เสือเสือรุ่นนี้เล่นง่ายจบง่าย คนที่ชำนาญหยิบปุ๊บจะดูออกทันทีเลยว่าแท้หรือเก๊
คือ
เขาดูจากขอบตัดพวกนี้แหละครับเพราะมันเป็น
รอยตัดมันชัดเจนเนาะ
มันมันเป็นเสือปั๊มนะฮะไม่ได้เสือหล่อเป็นเสือที่ปั๊มครับเขาเรียก
ครับ อ๋อ
ปั๊มประกบ
ปั๊มประกบ
อ่าเขาเรียกปั๊มประกบครับเขาเรียกบล็อกปั๊มประกบเขาปั๊มประกบเนี่ยมันจะไม่เหมือนการหล่อ
อ๋อ อือฮึ ครับ ครับ
มันย่อมมีรอยตัด
อือฮึ
มันจะเหมือนเหรียญนะครับเล่นง่ายเหมือนเหรียญครับเหมือนเหรียญครับท่านผู้ชมเหมือนเหรียญ
ครับ อืม
ขอบตัดยังไงนะขอบตัดเสืออย่างนั้น
ครับ
อ่าเหมือนกันครับเหมือนกันเลย
แล้วตัวนี้มีค่าเคลื่อนย้ายไหมเนี่ย
ค่าเคลื่อนย้าย
แพงไหม
แพงพอดูพอพอสมควร เอาง่ายๆเลยนะราคาที่ผมเปิดเลยตอนนี้
อ่า
ผมขอสักสี่หมื่นห้า
อืมเคลื่อนย้ายได้
เคลื่อนย้ายได้เลยครับใครรักใครชอบตัวนี้นะสี่หมื่นห้ามารับไปได้เลยครับ
อืม รับประกัน
รับประกันเลยครับแท้นิยมด้วยแล้วสวยปี๊ดนี่ครับนี่ครับชัดเจนชัดเจน
อืม นี่แหละครับ เป็นเครื่องรางของขลังที่ร้านเหน่งแอนเน็กนะครับเป็นเสือรุ่นหกหลวงพ่อวงนะครับวัดปริวาสนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ท่านใดสนใจนะครับมาชมได้ที่ร้านเขานะครับที่
ครับ
ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิชั้นสาม
ใช่ครับปัจจุบันกปิชั้นสาม
มีเบอร์โทรไหมครับ
มีครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ห้า หก สอง หก
ครับ
ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ สาม สอง หก สอง สายตรงถึงผมเลยครับผม
คุยได้เลยนะครับ
ได้เลยครับสี่หมื่นห้าพัน
นี่ครับ
ผมเปิดไว้เลยครับสี่หมื่นห้าพันมารับกลับบ้านได้เลยครับค่าเคลื่อนย้ายสี่หมื่นห้าพัน
นี่ นี่ครับค่าเคลื่อนย้ายนะครับค่าเคลื่อนย้ายนะครับ
ครับยินดีเลยครับยินดีเลยครับ
<laughs> ครับ ก็ฝากติดตามใน YouTube นะครับช่อง
<laughs> ฝากติดตาม
Sornor Channel นะครับ
ครับผม ครับ
ก็มีเกี่ยวกับพระเครื่องและเครื่องรางของขลังให้ชมและศึกษานะครับแล้วก็มีให้บูชานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel ก็ขอขอบคุณทางร้านเหน่งแอนเน็กด้วยนะคร
ยินดีเลยครับยินัดีเลยครับขอบคุณมากคัรับสวัสดีครับยินดีเลยครับ
บสวัสดีคร บ